เปิดสถิติจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยหลังยกเลิก Thailand Pass เดี๋ยวที่มาของอันนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็ตัวเลข 30,900 กว่าเนี่ยก็คือเฉพาะวันที่ 6 กรกฎาคมอย่างเดียว ซึ่งถ้าทั้งเดือนก็คงจะประมาณ 900,000 กว่าหรือเกือบล้านคน ถามว่าเยอะไหม ก็ความคิดของออฟคิดว่าไม่เยอะ ถึงจะเดือนละล้านคนก็ไม่เยอะ เพราะว่าของเดิมเคยได้ประมาณ 3 ล้านกว่าคนต่อเดือน ก็ 3 ล้านกว่าคูณ 12 ก็คือปีหนึ่งก็คือเกือบประมาณ 40 ล้านคน อันนี้ก็ปีหนึ่งก็ เดือนหนึ่ง 900,000 ปีหนึ่งก็คงจะประมาณสัก 10 กว่าล้าน หมายถึงว่าถ้าเป็นอย่างนี้ทุกเดือน ทีนี้ จำนวนเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นการว่าเราปลดล็อกไง ปลดล็อกมาตรการ แล้วพอปลดล็อกอันนึงปุ๊บ ก็จะทำให้มีคนเข้ามาเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งทุกทีอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันเราอยากได้ อยากจะเห็นมันโตแล้วมั้ง เราก็เลยค่อยๆปลดทีละจิ๊ดทีละจิ๊ดทีละจิ๊ดจะได้ดูเหมือนมันโตอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเหลือแล้ว เหลือแต่ตรวจใบฉีดวัคซีนหรือใบตรวจโควิดแค่อย่างเดียว แล้ว แต่ถึงจะปลดพวกนั้นก็คงจะมีไม่มากเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นอีกไม่มากแล้ว ฉะนั้นก็คือน่าจะถึงเกือบถึงยอดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ช่วงปลายปีเท่านั้นที่อาจจะมีเพิ่มขึ้นในอีกระดับหนึ่ง ก็เท่ากับว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละ แสดงว่าเดี๋ยวตัดไปก็คงจะเป็นเชิงข่าวเชิงว่ายังไม่ฟื้นน่ะ เพราะว่าเดือนละล้านเนี่ยก็ยังเนี่ยไงเมื่อก่อน3ล้านไง ก็เท่ากับยังได้แค่ประมาณ 30% ของเดิมเท่านั้นเอง จากเดิมนะครับ ตอนที่ต้นปีที่ยังมี Test and Go ออฟจำได้ลางๆว่ามีเข้ามาวันละประมาณ 5,000 ถึง 6,000 คน แล้วต่อมาพอเราเลิกตรวจก่อนเดินทาง ก็เราเคยให้ตรวจก่อนเดินทางแถมยุคดึกดำบรรพ์ยังมี Fit to Fly อีกนะจำได้ไหมอะไรเยอะแยะไม่รู้ พอเลิกตรวจก่อนเดินทางปุ๊บก็เพิ่มขึ้นเป็น 7,000 ถึง 8,000 แล้วก็ ถัดมาเลิก Test and Go เลิกกักตัว ก็เพิ่มขึ้นเป็น หมื่น หมื่น 12,000 13,000 แล้วก็ถัดมาคือยกเลิก Thailand Pass ให้กับคนไทย ก็เพิ่มเป็น 17,000 18,000 แล้วก็อันนี้เป็น 30,000 คือเลิก Thailand Pass ให้ต่างชาติแต่นะครับ มีข้อสงสัยอยู่นิดนึง เพราะว่าเราเองก็เปิดด่านทางบกด้วย ตัวเลขนี้ไม่ได้บอกว่าเฉพาะทางอากาศอย่างเดียว ฉะนั้นน่าจะมีทางบกปนด้วย บางทีมันอาจจะไม่ได้โตขึ้นก็ได้ นี่เหมือนกระชากเลยนะ จาก 18,000 เป็น 31,000 เนี่ยนะ กระชากเลยนะThailand Pass อย่างเดียวนี้ก็กีดขวางอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามีทางบกเยอะด้วยไง อย่างเช่น เดี๋ยวมีต่อไป ก็คือ 5 อันดับแรกนะครับ คือหมายถึงว่า 5 อันดับแรกเนี่ยเป็นประเทศเพื่อนบ้านซะเยอะเลยนะ ก็เลยสงสัยว่า มันได้อานิสงส์มาจากทางบกด้วยไหม ของเดิมทางบกเคยปิดหรือเคยต้องขอ Thailand Pass ก็เลยไม่มีใครมามีมาน้อยแต่ว่าพอไม่ต้องขอปุ๊บทางบกก็มาเติมด้วยฉะนั้นเหมือนของเดิมเราเคยอุดบกเอาไว้ไงมีแต่อากาศอย่างเดียวถ้าเข้าทางอากาศพอเปิดทางบกปุ๊บไอ้ที่เพิ่มขึ้นนี้อาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่ควรจะยินดีเพราะว่ากลายเป็นทางอากาศมันก็คงจะเพิ่มขึ้นแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะไม่ว่ามีทางบกมาเติมด้วยอันดับแรกมาเลเซีย อันดับ2อินเดีย อันดับ3สิงคโปร์อันดับ4เวียดนามอันดับ5ออสเตรเลีย อัน5อันดับแรกกลับกลายเป็นประเทศที่สลับกันกับช่วงยังกักตัวนะครับ แสดงว่า คนที่ก่อนหน้านี้ยอมมากักตัวเนี่ยมีแต่ประเทศไกลๆไงเพราะเมื่อก่อน5อันดับแรกเนี่ยอเมริกาเยอรมนีอังกฤษอะไรเงี้ยตอนนี้สลับกันละ ก็คือพอเลิกกักตัวปุ๊บพวกที่อยู่ใกล้ๆเขาก็แห่กันมามากขึ้น คือคนมาไกลเขาจะสู้จำนวนได้ยังไงเพราะว่ามาไกลตั๋วเครื่องบินก็แพงเดินทางก็นานทีนี้ยอดรวมนะครับเมื่อกี้แค่6กรกฎาคมอย่างเดียวยอดรวมตั้งแต่1มกราเลยต้นปีจนถึงล่าสุด6กรกฎาคม ยอดรวม 2,200,000 กว่าคน ไม่ต้องได้ไหมเนี่ย 3,700% YOY เนี่ย 3,700% เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยไม่ต้องได้ไหมปีที่แล้วปิดอยู่อ่ะไม่ต้องมาเทียบเลย รายได้จากนักท่องเที่ยวสะสมตั้ง 1.2 แสน 1.25 แสนล้านบาท ของเดิมเคยได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ2 ล้านล้านกว่าบาท อันนี้ได้แสนกว่าล้านก็ต่างกันแค่10กว่าเท่าเท่านั้นเอง ที่อยากให้ดูอันนี้จำนวนนักท่องเที่ยวสะสม สูงสุดสะสมก็คือรวมตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้เลยรวมหลายเดือนนะครับไม่ใช่เดือนเดียว อย่างดูอันดับหนึ่งยังเป็นอินเดีย 200,000 เกือบ 250,000 แต่ที่น่าสนใจคือมาเลเซีย กับสิงคโปร์ที่ก็ที่บอกว่าเรื่องพอเปิดด่านทางบกปุ๊บเนี่ย แล้วคน ที่คือถ้าย่ามใจว่า เลิก Thailand Pass แล้วคนเข้าทางอากาศเยอะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะขึ้นมากเพราะว่ามาเลเซียจำตัวเลข 227,000 นี้เอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลของ1มกราคมถึง6กรกฎาคม นี้ อัดมาที่สไลด์สุดท้ายเฉพาะทางบกอย่างเดียวนะครับรายงานผลคนที่เข้าทางบกผ่านจุดผ่านแดนถาวรนะครับ แค่1พฤษภาถึง6กรกฎาคมนะครับแค่เดือนกว่าอันเมื่อกี้คือ6เดือนกว่านะครับ มาเลเซีย 226,000 กว่าเอ๊ะเมื่อกี้ 227,000 กว่าเอ๊ะ แสดงว่า ช่วงก่อนหน้านี้มาเลเซียเขาเข้ามาแค่พันกว่าคนพอเปิดทางบกปุ๊บนี่แค่ทางบกอย่างเดียวนะ 226,000 แสดงว่ามาเลเซียเข้ามาทางบกเกือบหมดเลย ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งย่ามใจว่าเลิก Thailand Pass แล้วมันจะกระโดดหรืออะไรหมายถึงคนจัดการนะเพราะว่ามันได้จากทางบกมาเติมต่างหากล่ะมันไม่ได้โตแบบพูดเพราะว่าเลิก Thailand Pass ซะหน่อยพอดีไม่มีสิงคโปร์อยู่ในตารางนี้ ก็เลย เลยมาเทียบสิงคโปร์ไม่ได้สิงคโปร์แสนเกือบ140,000จริงๆแล้วถ้าให้รายงานให้ถูกต้องเนี่ยเขาควรจะแยกนะครับเมื่ออันนี้เมื่อกี้อีกทีหนึ่งนี่คือตัวเลขรวมทั้งบกและอากาศแน่นอนเอาเชื่อแบบนั้นเขาควรจะแยกทางเดินทางทางอากาศออกมาจะได้รู้ว่าไอ้30,000เกือบ 31,000 ในสไลด์ที่แล้วที่แค่6กรกฎาคมอย่างเดียวเนี่ยมันคือตัวเลขจริงๆหรือเปล่ามันรวมทางบกด้วยนี่แล้วมันจะ คือตอนเรามีแต่ทางอากาศมาตลอดจนกระทั่งเดือนที่แล้วไง เราก็ควรจะแยกทางอากาศออกมาอย่างเดียวจะได้รู้ว่าจาก 18,000 เนี่ยมันจะกลายเป็นสักกี่คน เผลอๆอาจจะแค่ 20,000 ต้นๆคนก็ได้เลิก Thailand Pass แล้วก็เพิ่มขึ้นแค่นิดเดียว ไม่ได้บอกว่าให้กลับมาขอ Thailand Pass ใหม่นะครับไม่ได้พูดแบบนั้น ก็แค่ชี้ให้เห็นว่าแค่เปิดอย่างเดียวมันไม่พอไงก็เคยพูดหลายหลายรอบมากก็คือเขาทำแค่เปิดไงเขาที่ให้ถูกต้องคือต้องให้โปรโมชั่นด้วยนะครับ โปรโมชั่นแบบว่าส่วนลดห้องพักหรือว่าไอ้ที่จะเพิ่มวันฟรีวีซ่าเป็น45วันก็ดีแต่สุดท้ายแล้ว ก็ไม่ได้ประชุมกันสักทีนะครับจนถึงวันที่พูดนี้วันที่9กรกฎาคมแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องขยายฟรีวีซ่าเป็น45วัน แถมยังมีข่าวไม่ดีอีกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเตรียมจะขอให้พวกโรงแรมเนี่ยคิด2ราคา ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยคิดไปเลยราคาแบบ ก่อนโควิดน่ะ แต่เกิดเป็นของคนไทยก็ให้ถูกๆหน่อยแต่ว่ามีคนคอมเมนต์นะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราเนี่ยทำเป็นว่าให้โปรคนไทยเที่ยวไทยไอ้อะไรนะเราเที่ยวด้วยกัน ให้ส่วนลดห้องพักสูงสุดว่าให้ส่วนลดห้องพัก 40% แต่พอตอนใช้งานจริงเนี่ยคนที่มาจากต่างประเทศเนี่ยกลับทำใช้งานจริงได้ลำบากเพราะว่าต้องมีการไปยืนยันตัวตนคือยืนยันทางแอปไปแล้วยังเขาบอกนะเขาบอกไม่รู้จริงหรือเปล่า ยังต้องไปยืนยันที่ตู้ ATM ของธนาคาร สีฟ้าอีกซึ่งถ้าใครไม่มีบัญชีขึ้นมา อันนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องมีบัญชีหรือเปล่าแล้วก็พอจะใช้งานจริงปุ๊บ หลายโรงแรมพอเขาเห็นว่าตอนนี้เปิดแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็กันห้องไว้ขายต่างชาติเพราะว่าถ้าเราจะให้แยก2ราคาเนี่ย ต่างชาติจะต้องขายราคา เหมือนก่อนโควิด ส่วนของคนไทยต้องขายราคาเดียวกับช่วงโควิดที่เขาหั่นราคาไปเพื่อชักจูงคนให้มาเนี่ยแหละที่ถูกๆอ่ะห้องถูกๆอ่ะ ยังให้ห้องของไทยห้องถูกๆเหมือนเดิมแต่ว่าของต่างชาติให้ขายราคาแยกราคากันนั่นแหละ กลายเป็นว่าโรงแรมก็จะกีดกันห้องจะเก็บไว้ขายต่างชาติอย่างเดียว แล้วที่น่าสงสัยคือแล้วจะทำกันยังไงไอ้การแยกราคาเนี่ยจะทำกันยังไง ฉะนั้นถ้าใครคนไทยอยากได้ถูกต้องติดต่อโรงแรมโดยตรงซึ่งเขาก็อาจจะกีดกันห้องเอาไว้ให้ต่างชาติหรือเปล่าส่วนต่างชาติก็จะขายราคา ก่อนเหมือนก่อนโควิดฉะนั้นก็ให้จองผ่านเว็บจองกันไป คือไม่รู้เขาจะทำยังไงนะครับแต่นี่คือผลพวงไงของความมั่วของการบริหาร พอเรามาแยกรายได้นะครับ ตอนนี้มี ตั้งแต่1มกราจนถึง6 1มกราถึง6กรกฎาคมรายได้ท่องเที่ยว 4.3 แสนล้านมาจากของคนไทยที่ในประเทศ 3.05 แสนล้านมาจากต่างชาติ 1.25 แสนล้าน ถามว่าคน เห็นไหมต่างชาติยังเพิ่งเข้ามาได้แค่2ล้านกว่าคนเมื่อก่อนเข้ามา40ล้าน ต่างกันจากเมื่อก่อนเกือบ20เท่าแต่ว่าสัดส่วนรายได้เป็น 29% ละ แสดงว่ามันเทียบกันไม่ได้ จะไปเขาเรียกอะไรอะรายได้จากต่างชาติเนี่ยมันเยอะกว่ามาก คือที่ว่าเขามั่ว ก็คือว่าในประเทศน่ะคือคนเขาคงไม่ค่อยอยากจะเที่ยวกันเต็มที่ด้วยเพราะว่ายังมีมาตรการอะไรเยอะแยะ Universal ครอบจักรวาล COVID Free Setting อะไรต่างๆมากมายคนก็ยังอาจจะเที่ยวได้ไม่เต็มที่กลายเป็นว่าอยากปั่นรายได้ท่องเที่ยวแต่ว่าคนในประเทศก็เที่ยวไม่เต็มที่แต่ถึงจะเที่ยวเต็มที่ยังไงก็สู้ต่างชาติไม่ได้ซึ่ง รายได้จากต่างชาติจะเยอะกว่า ก็เลยเดาว่าเขาน่าจะห่วงภาพพจน์ กลัวต่างชาติจะไม่มา ก็เลยพยายามกดดันในประเทศว่าให้ป้องกันกันดีๆนะ ต่อให้บอกว่าใส่หน้ากากได้ตามความสมัครใจแต่ว่าฉันยังรณรงค์อยู่ให้สวมหน้ากากกันให้มากที่สุดให้ฉีดวัคซีนกันเยอะๆฉะนั้นกดดันในประเทศอย่าให้พุ่งนะ เดี๋ยวฉันเสียภาพพจน์เดี๋ยวต่างชาติไม่มา ต้องคิดอย่างนี้แน่ๆ ทีนี้มาดูสุดท้ายก็คือสถิติที่เดินทางเข้าทางบกนะครับ เอาเป็นว่ารวมๆเลยละกันก็คือเอาเฉพาะประเทศที่ติดกันใช่ไหมสปป.ลาวเมียนมากัมพูชามาเลเซียเอ๊ะ จำนวนผู้เดินทางเข้าและออกเอ๊ะทำไมเมียนมาแค่153อ่ะยังไม่เปิดให้เมียนมาเข้าเหรอ คือคนที่เข้ามาทางด่านไงครับด่านที่อยู่ทั่วประเทศเนี่ยก็ มาเลเซียอันดับ1อยู่แล้ว 200,000 กว่าคนสปป.ลาว 108,000 คน อ้อกัมพูชาอันดับ2แล้ว 150,000 คนประมาณเอารวมเลยก็คือ 480,000 ถามว่าเมื่อกี้เขาบอกว่า ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ 2.2 ล้านใช่ไหมเป็นอันนี้สักเกือบ1ใน4แล้วอ่ะ ก็หมายความว่า ต่อให้เลิก Thailand Pass ไปเนี่ยมันก็โตขึ้นไม่มากไง ที่เหลือก็คือต้องโปรโมชั่นไงแต่ว่าก็ยังไม่มีวี่แววอะไรเลย แล้วก็อีกนิดหนึ่งว่าต่อให้โปรนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้กลับมาเท่าเดิมในระยะเวลาอันสั้นนี้หรือเปล่า ไอ้ภาพที่เห็นว่าคนมาเยอะๆเยอะๆนั่นน่ะคนเขาอาจจะขยาด ไปก็ได้ใครจะไปรู้ขยาดแบบว่าชื่อเสียงไม่ดีบ้างตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วกักตัวเยอะกักตัวโหดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้ามาก็ไหนว่าไม่ต้องใส่หน้ากากก็ยังต้องใส่อยู่อย่างเงี้ย ครับก็จบแล้วนะครับโดยรวมแล้วก็คือเพิ่มขึ้นก็จริงแต่เชื่อว่า ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมากอย่างที่เขาคุยโวเพราะว่ามีทางบกมาเติมตั้งเกือบ1ใน4ด้วยนะครับครับก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ